เจ็บ เจ็บ อยู่บ่นอ เจ็บ จิบเอ้ย เฮ้ย เจ็บ
เอิ้นหาไผเกาะ
เอิ้นหาจิบ
จิมันบ่อยู่นะ
มันอยู่เฮือนบ่วะ
มันบ่อยู่เด้อีหลี
มันไปไส
บ่ฮู้ จิมันบ่อยู่ เมื่อเมื่อก่อนมื้อค่อยมาหามัน
เอ้า มาแต่ไส
อ๋อมาแต่เรือนยายรวยเนี่ย ไปซื้อลูกชิ้นกับน้ำ กินอยู่บ่ จะเอาให้ อื้อ
อุ๊ยขอบใจหลายๆเด้อ กำลังหิวพอดีเลย ค่อย
เป็นหยัง อุ๊ย เป็นหยัง
น้ำ
บ่อ่ะอ่ะนี่น้ำ
ขอบใจหลาย
อืม ให้เราทุบหลังบ่
บ่เป็นหยัง โอ๊ย ให้ปกบะ
เออ อิ่มแล้วบ่ติ๊ก
เอาจิบอิ่มละ
อ๋อบ่บ่เป็นหยังเดี๋ยวเราสิไปกินน้ำเปล่าเอาเอาเลย
อืมขอบใจหลายเด้อเพื่อน
บ่เป็นหยัง
เพื่อนแท้ดีว่ะ
แล้ว มาหาเรามีธุระอิหยัง
อ๋อ เขามาให้ชวนเธอไปกินหลายอย่างอะไปกินมาปะ
ฮะ จะไปมื้อนี้เลยบ่ จะแม่นมึงเสียวซ่านในการนอน สำซองในการกินเนาะ
เออก็ของมันแน่อยู่แล้วอ่ะอืม
มื้อนี้เราไปนำโตบ่ได้ดอก เราต้องเคลียร์งานก่อน
เออเขามีเรื่องให้โตซอยสัน
ช่วยหยังล่ะ
เออพอมีเงินให้เขายืมบอสักประมาณสามร้อยอ่ะ
ฮะ สามร้อย เราสิเอามาแต่ไสล่ะติ๊ก แล้วโตสิเอาไปเฮ็ดหยัง
อ๋อพอดีเขาสั่งของเคอรี่เก็บเงินปลายทางอ่ะแต่ว่าเขาใส่เงินเบิดก่อน เขายืมแน่ได้บ่
แล้วตอนสั่งโตคือบ่คิดดีดีล่ะ
เอ้าก็ยังว่าลืมเคอรี่เพิ่งโทรมาบอกว่าสิเอาของมาส่ง
เราก็บ่มีเงินคือกัน เราต้องเอาเงินไปซื้อของมาเฮ็ดงานอีก
บ่มีได้จั่งใด ก็มีอยู่นั่นล่ะเอามาให้เรายืมก่อนเดี๋ยวสิคืนดอก
เราก็ช่วยเหลือโตบ่ได้ทุกเทื่อเดะติ๊ก
เอ้า ซอยแค่นี้บ่ได้ติเราอุตส่าห์มาหาชวนโตไปกินเนื้อย่าง โอ้ยแค่นี้ก็ซอยบ่ได้ทีหลังไปไสสิบ่ชวนแล้วไปไสก็สร้าง คนเดือดร้อนแท้ๆแทนที่สิซอยกันแหน่ ไป
หยุดหยุด อย่างนั้นนะเด้อ
อาเธอ
อุ๊ยขอบใจนะ หืมหอมมาก
เป็นอะไรอ่ะเห็นหน้าเศร้าๆ มันเป็นไร
อืมเป็นไร
เอ้าอีนี่ มาแนมหนากูป้ากูสิหูนอ กูเป็นพระพุทธเจ้าเด้พอสิตรัสรู้เองได้
เบิงเบิงมันได้เขียนหยังไว้ในหน้าผากบ่
โอ้เอ๋ โตว่าเราใจดีบ่
เฮาก็ว่าโตใจดีอยู่เด้ใจดีเกินไปในบางเทื่อพุ่น
อืมต้องเป็นแม่พระเดี๋ยวละเฮาว่าต้องไปบวชซะ
เออ เราก็ว่าเราใจดีพอพอกันกับหน้าตาเรานี่ล่ะ
เมื่อ
บ่ อย่าฟ้าว เราว่าเราคุยกันได้อยู่
โอ้
นั่ง
ฟังเด้อจิบข้อเสียของคนใจดีก็คือคนบ่ค่อยเกรงใจพอเฮาเข้าสู่โหมดปกติก็ว่าเฮา
ใจร้ายบ่ซอยเหลือ
อืม ก็นั่นติล่ะ เมื่อกี้ติ๊กมันก็ขี่รถมายืมเรา แต่เราบ่ได้ให้
เอ้า ตีคือเป็นคนแนวนั้น
เออเงินก็เงินเฮาบ่ให้ก็สิของเฮา เสียไปใส่หยังก็สิของเฮาแล้วคนที่มายืมมีสิทธิ์หยังสิมาเขียนให้เฮา
อืม
คนที่มายืมนั่นควรละอายใจด้วยซ้ำบ่แม่นสิมาเฮ็ดหน้างอปานสังกัด
อืม
มันก็แม่นล่ะ ตลอดเวลาเรากับติ๊กก็ช่วยเหลือกันมาตลอด เวลาไปซื้อน้ำมันลืมเอาเงินมาเราก็จ่ายให้มัน เวลาเฮ็ดการบ้านมันลืมเฮ็ดเราก็บอกมัน เวลามันเดือดร้อนเราก็ให้คำปรึกษามันตลอด แล้วมาเทื่อนี้มันคือสิมาเครียดให้เราล่ะ
เบิ่งเด้อจิบ
โอ้ ไม้สุดท้ายแล้วเดะ
เอ๊ะ
มียาย
อะ
ตกใจ
ฟังเด้อจิบเฮาซอยคนมาสิบเทื่อเขาบ่จำดอกเขาจำเทื่อเดียวตอนที่เฮาบ่ซอย
คมบาดใจ
แต่ว่าหมา เฮาขอให้มันเทื่อเดียวมันจำเฮาได้ฮอดมื้อตายพู้น
ทำใจเถอะเพื่อน ปัจจุบันมันก็เป็นแบบนี้ล่ะ เราควรสิดีใจกับคนที่เห็นคุณค่าของเรา
อืม บ่แม่นทุกคนที่ควรแคร์แต่ควรแคร์ให้ถูกคน
แม่น เพื่อนน้อยไม่เป็นไร ขอแค่คบด้วยความจริงใจก็พอ
เพื่อนแท้มีน้อย เพื่อนสติเต็มร้อยก็เช่นกัน เออ โอเอ๋กูหิวข้าวพากูไปซื้อลูกชิ้นแหน่
อุ๊ยจีบอย่าขี้โสบหลายซื้อมาส่ำนี้ยังกินบ่พอบ่
โอ้ย เฮาว่าเฮาบ่ทันได้กินพอใหม่แหมโอ้จักไปไสเบิดเฮาเฮาให้หมากินเบิดแล้วแหม
อืม ไปไสเบิด
เออ
เออจักไปไสเบิด
เฮาบ่ได้กินเฮาให้หมาเบิด
เออปะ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 
พาไปซื้อใหม่เนาะ
อ้ายนอนตื่นเช้าอากาศสดใส นอนนาเลี้ยงไก่เฮ็ดไร่เฮ็ดนา
อย่าบะ เอาอีนี่
พออยู่พอกินเป็นผู้บ่าวบ้านนาบ่
แนมหนาเนี่ยนะ เนี่ยนะเนี่ยนะ
บ่ได้แนมกูแนมกูไป
มีใบปริญ
นะ
บอบอเฮาก็ว่าบ่ไหมนะ
ญา มีแต่รถไถ จบการศึกษา
หนึ่ง
อิหยัง
ก็แค่ม
เขากินจนเละเบิดแล้ว
สามทำงานรับจ้างเพื่อ
บ่ไม่รู้อยู่นี่
แม่งยาสมัยกูเนาะ
ไล่ไก่ อยากกับเขามีเงินบ่พอร้อยเจ้านี้ก็
ติดโลกอยู่ เออ เฮาก็ว่าเฮาใจดี
น้ำมึงเป็นหยัง
ใจดี
รอคอย
น้ำมึงเป็นหยัง
เพื่อจะลีใน
บัดยามใดมึงสิ
เพื่อจะลีใน
ตาขึงตาขึง
เป็นผู้บ่าวบ้านๆแต่งโตวบ่ดีบ่ได้มีทุกสิ่งคือจังกับไผ เป็นผู้บ่าวบ้านๆที่ฮักน้องเบิดใจ